7 สัญญาณหน้าแก่ก่อนวัยที่คน 95% ไม่รู้ แต่คนที่มาฟังไลฟ์หมอเฟิร์นในวันนี้รู้แล้วมันเป็นเทคนิคที่ช่วยเช็คก่อนที่คุณจะแก่จริงๆแล้วมันจะสายเกินแก้ ต้องบอกก่อนว่าเวลาเรานึกถึงหน้าแก่เนี่ยหลายคนมักไปนึกถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่มีผิวเหี่ยวๆหน้าแก่ๆมีใต้ตาเยอะๆมีตีนกาเยอะๆหมอเฟิร์นฟันธงบอกความจริงตรงนี้เลยนะว่าถ้าคุณดูแค่นั้นน่ะ คุณอาจจะหน้าแก่ไปแล้วกว่าวัย10 ปีก็ได้นะถ้าคุณสังเกตแค่เนี้ยเพราะจริงๆแล้วสัญญาณหน้าแก่เนี่ย มันมีมากกว่าที่คุณคิดเยอะวันนี้ก็เลยจะเอา7ข้อง่ายๆมาให้คุณสังเกต ฟังจบกลับไปสำรวจตัวเองเลยว่าถ้าคุณมีสัญญาณเหล่านี้นะมากกว่า3ข้อขึ้นไปคุณต้องรีบทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเองด่วนโดยเฉพาะผิวหน้าของคุณถ้าคุณไม่อยากโดนเพื่อนทักว่าอ่ะทำไมหน้าแก่กว่าวัยหรือโดนทักว่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายเนี่ยคุณต้องรีบด่วนเลยถ้าใครเข้ามาตอนนี้ขอคนละ1แชร์เป็นค่าเรียนหน่วยกิตเนาะเดี๋ยวเราเอาหัวข้อขึ้นข้างบนก่อน มีรูปด้วยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายมากๆข้อแรกเลยนะ เรามาเริ่มข้อแรกไม่พูดพร่ำทำเพลง ข้อแรกที่จะเป็นเทคนิคสังเกตว่าตัวเองเนี่ยหน้าแก่หรือเปล่าก็คือ นี่สังเกต age spot หรือเรียกว่าภาษาไทยก็คือจุดแก่หรือจุดดำนั่นเอง คุณแพรินบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดียามเย็นเนาะข้อแรกเลยนะที่คุณต้องสังเกตก็คือจุดแก่ดูซิว่าฉันเนี่ยมีจุดแก่หรือยังไม่ใช่แค่หน้าเหี่ยวหน้าแก่อย่างเดียวจุดแก่มีอะไรได้บ้างอย่างเช่น ฝ้ากระฝ้ากระเนี่ยขึ้นตรงไหนเยอะที่สุดส่วนใหญ่จะขึ้นบริเวณจมูกกับโหนกแก้มถ้าใครที่เริ่มมีฝ้ากระเพิ่มขึ้นแล้วนะโดยเฉพาะวัย 40 บวกๆนะแต่จริงๆฝ้ากระเนี่ยขึ้นได้ทุกวัยถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองดีๆแต่ส่วนใหญ่จะมาในวัย 40 บวกแต่ถ้าคุณดูแลดีบอกข่าวดีเลยว่าฝ้ากระอาจจะมาในวัย 50-60 แบบนี้ก็ได้ถ้าดูแลดี ฝ้ากระเล็กๆทำไมถึงเป็นสัญญาณว่า เป็นหน้าแก่เพราะว่าสัญญาณเนี้ยเวลาคุณมีฝ้ากระเนี่ยแสดงบ่งบอกถึงมันคือการบ่งบอกถึงผิวหน้าของคุณเนี่ย อ่อนแอลงไม่สามารถกำจัดเม็ดสีผิวข้างในเนี่ยได้เหมือนตอนเด็กๆคุณสังเกตไหมตอนที่เราเด็กๆอ่ะออกไปตากแดดแค่ไหนครีมกันแดดก็ไม่ได้ทาในโดยเฉพาะยุคเราเนาะตอนที่เด็กๆนี่ครีมกันแดดยังไม่ใช่สูตรแบบนี้ทายากมากๆเดี๋ยวหน้าก็ลอยเดี๋ยวหน้าก็เทาดังนั้นเด็กๆอย่างเรา น้อยมากๆที่จะทาครีมกันแดดแต่ทำไมเราไม่เห็นเป็นฝ้าเป็นกระเลยอะเห็นไหมเพราะว่าตอนเด็กอะผิวหนังของเรายังแข็งแรงอยู่สามารถกำจัดเม็ดสีผิวส่วนเกินไปแม้ว่าจะโดน UV จะออกแดดยังไงก็โดนกำจัดไปหมดทำให้หน้ายังใสปิ้งอยู่เลยตอนเด็กแต่พอแก่ขึ้นนะแต่พออายุเยอะขึ้นเดี๋ยวคนหลายคนสะดุ้งแต่พออายุเยอะขึ้นโดนแดดนิดหน่อยฝ้าเริ่มมากระเริ่มมาใครที่ฟังในที่นี้เริ่มมีฝ้ากระละพิมพ์มาหน่อยว่าเริ่มมีละบวกหนึ่งมาให้ดูหน่อยสิว่ามีหรือยังถ้ามีต้องรีบดูแลด่วนเลยนะเดี๋ยวบอกวิธีให้ ข้อแรกผ่านไปแล้วนะก็คือการมีฝ้ากระให้สังเกตดีๆไปส่องกระจกดูเลยดูใกล้ๆส่วนใหญ่จะขึ้นแถวนี้แหละไม่ใกล้ไม่ไกลฝ้ากระขึ้นแค่นี้ ข้อที่2สัญญาณที่2ว่าฉันเริ่มแก่แล้วคืออะไรข้อนี้สำคัญมากก็คือการที่คุณเนี่ยมีผิวแห้ง เล่าอย่างนี้ผิวของคนเราเนี่ยปกติเขาจะมีความสามารถในการทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะสมดุลอยู่แล้วก็คือไม่มันเกินไปไม่แห้งเกินไปดังนั้นถ้าใครที่สำรวจตัวเองแล้วตัวเองเนี่ยมีผิวแห้งกว่าปกติ ผิวแห้งง่ายๆเลยพอผิวแห้ง ผิวก็จะผลิตน้ำมันมาหล่อเลี้ยงให้มันชุ่มชื้นบางคนก็ผิวมันเกินไปเพราะว่าเหตุมาจากผิวแห้งไงแต่บางคนก็อาจจะแห้งไปเลยแต่งหน้าก็ไม่ติดอย่างเงี้ยแสดงว่าผิวคุณสูญเสียการ ความชุ่มชื้นทำให้ผิวเนี่ยผลิตได้น้อยลงพอคุณผิวแห้งก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่คุณเริ่มแก่แล้วให้คุณรีบดูแลด่วนเลยการดูแลผิวแห้งง่ายมากๆเดี๋ยวให้ทริคในข้อนี้เลยก็คือให้คุณไปหาครีมบำรุงที่มีส่วนผสมของ moisturizing หรือความชุ่มชื้นเนี่ยเยอะๆให้ทาเข้าไปเยอะๆเลยโดยเฉพาะช่วงก่อนนอนนะทาให้หน้าเปียกทาจนผิวมันไม่ซึมทาหลายๆชั้นไปเลยหรือถ้าครีมสกินแคร์สูตรที่แบบว่าเน้นให้ความชุ่มชื้นหน่อยทาเข้าไปเลย อันนี้ก็จะช่วยได้สำหรับคนที่หน้าแห้งตื่นมาก็จะหน้าอิ่มฟูหน้าเต่งตึงขึ้นมาอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่หมอเฟิร์นก็ใช้ทุกวันเนาะแล้วทริคข้อที่2ถ้าคุณเป็นคนผิวแห้งให้คุณดื่มน้ำบ่อยๆจิบระหว่างวันบ่อยๆพูดง่ายๆจิบทุกชั่วโมงเพราะการที่คุณร่างกายขาดน้ำก็แสดงออกมาเป็นผิวแห้งได้เช่นกันดังนั้นให้ทาครีมให้จิบน้ำบ่อยๆโอเคข้อนี้ง่ายสุดๆมาเรามาดูถึงสัญญาณข้อที่3กัน ข้อที่3ก็สังเกตง่ายเหมือนกันทุกอย่างแค่ส่องกระจกก็รู้แล้วว่าคุณเนี่ยมีสัญญาณหน้าแก่ไหม ข้อที่3หน้าคุณจะดูหมองคล้ำผิดปกติเพราะจริงๆแล้วข้อนี้ก็ต้องรู้ไว้เป็นความรู้ก็ได้ว่าผิวของคนเราเนี่ยมีความสามารถในการดีท็อกตัวเองโดยการผลัดเซลล์ผิวใหม่นั่นเองแต่ ระยะเวลาอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนหน่อยแต่ว่าแน่นอนว่าเขามีความสามารถในการผลัดเซลล์ผิวใหม่ทำให้ผิวเก่าเนี่ยหลุดออกไปเรื่อยๆทำให้ผิวของคุณเนี่ยไม่หมองไม่คล้ำถ้าผิวคุณทำงานไม่ดี ผลัดเซลล์ผิวได้ไม่ดีแน่นอนว่าผิวเก่าๆมันก็จะอยู่บนใบหน้านั่นเองทำให้หน้าหมองคล้ำ ดังนั้นถ้าใครหน้าหมองคล้ำก็ให้ติต่างไว้เลยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการกำจัดของเสียของผิวคุณเนี่ยทำงานแย่ลง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่หน้าอาจจะแก่ บางคนก็อาจจะใช้ครีมหรือสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของ สารที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวก็ได้ หรือจะไป ขัดหน้าอ่อนๆ โดยใช้เขาส่วนใหญ่เขาก็จะใช้กรดผลไม้เนาะ ถ้าเข้าคลินิกไปผลัดเซลล์ผิวอะไรอย่างนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน หรือจะขัดหน้าเบาๆแบบนี้ก็ช่วยได้แต่อย่าขัดบ่อยเดี๋ยวหน้าบางเนาะ สัญญาณข้อที่ 4 ข้อที่ 4 สังเกตง่ายมาก แล้วบางคนเป็นข้อนี้ก่อนข้ออื่นเลยนะ ก็คือ รูขุมขนกว้าง โดยเฉพาะตรงเนี้ยหลายคนจะรูขุมขนกว้าง ช่วงระหว่างคิ้วบ้าง ช่วงตรงเนี้ยข้างๆจมูกเนี่ยเป็นบริเวณที่รูขุมขนเนี่ยไปเร็วมาก กว้างเร็วมาก ถ้าเริ่มกว้างละ ตอนเด็กไม่ได้กว้างแบบนี้เลย ตอนนี้ทำไมมันกว้างขนาดนี้ หมอเฟิร์นแสดงให้สังเกตไว้เลยนะว่าแสดงว่ามันเป็นสัญญาณที่คุณเนี่ยหน้าเริ่มแก่ขึ้นแล้ว เพราะกล้ามเนื้อส่วนนี้มันเริ่มคลายตัวทำให้รูขุมขนของคุณเนี่ยไม่กระชับเหมือนแต่ก่อนแล้ว ดังนั้นการที่รูขุมขนกว้างเนี่ย ทริคเดี๋ยวค่อยบอก ลัดไปตอนข้อสุดท้ายเลยเนาะ พอครบ7ข้อเดี๋ยวหมอเฟิร์นบอกวิธีแก้ให้ มาข้อที่5ก่อน <laughs> ข้อที่5 ก็คือ การที่เรามีร่องแก้มตรงนี้หมอเฟิร์นยิ้มก่อน ร่องแก้มไม่ใช่ว่าพอมีร่องแก้มแล้วหน้าแก่นะ ไม่ใช่ ตอนที่สังเกตง่ายก็คือตอนที่เราทำหน้าเฉยๆอ่ะมีร่องแก้มแบบไม่ยิ้มนั่นเอง แต่ตอนยิ้มอ่ะมันเป็นปกติแล้วที่เราจะมีร่องแก้ม แต่ถ้าเราไม่ยิ้มแล้วเรามีร่องแก้มเนี่ยสิ อันนี้น่ากังวลแล้ว เพราะอะไร เวลาที่คนผิวคนเราเริ่มมีร่องมีริ้วรอยรอยยับหน้ายับอะไรเงี้ย มันเป็นเกิดจากการที่ ผิวหน้าเริ่มมีการยุบตัวของไฮยาที่อยู่ใต้ผิว ไฮยาก็คืออะไร ไฮยาดูจากภาพนี้ได้ hyaluronic acid เนาะ คือบรรทัดสุดท้ายก็คือไฮยากรดไฮยาลูรอนิกเนี่ยถูกผลิตขึ้นส่วนใหญ่ก็อยู่ข้างในชั้นผิวหนังด้านในเลยนะ ซึ่งเขามีคุณสมบัติที่จะคอยจับโปรตีนกับคอลลาเจนเข้าด้วยกัน แล้วก็เป็นสารที่ให้อุ้มน้ำให้ทำให้ผิวอุ้มน้ำทำให้ผิวชุ่มชื้นนั่นเอง ดังนั้น ถ้าไฮยาเริ่มน้อยเนี่ยให้สังเกตเลย คุณเนี่ยร่องแก้มอะไรเงี้ยเริ่มมาไวละ ดังนั้น ง่ายๆ สมัยนี้สกินแคร์ที่มีไฮยาสูงๆเนี่ย มีเยอะแยะ คุณสามารถไปเลือกได้เลย หรือทำยังไงก็ได้ให้หน้าไม่แห้ง เพราะสิ่งนี้ก็สำคัญ ถ้าเริ่มมีร่องเนี่ย จะดูหน้าแก่ขึ้นทันที <laughs> เราไปข้อถัดไปแล้วกันใครมีบ้างคนที่ฟังอยู่ตรงนี้ คุณติ๊กได้กี่ข้อละ 5 ข้อผ่านไปเนี่ย คุณมีกี่ข้อละ ไหนลองพีไปบอกซิว่ามีกี่ข้อละ เดี๋ยวหมอเฟิร์นให้วิธีแก้ให้คร่าวๆเนาะ ข้อ 5 ผ่านไปข้อ 6 สัญญาณที่ 6 ก็คือการที่คุณมีใต้ตาตรงเนี้ยลึกขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าชั้นผิวหนังชั้นไขมันใต้ผิวหนังของคุณเนี่ยที่เติมเต็มร่องใต้ตาเนี่ยเริ่มฝ่อลงแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่เช็คง่ายๆว่าคุณเริ่มมีอาการหน้าแก่หรือเปล่า สัญญาณนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณหน้าแก่แล้วนะเป็นสัญญาณที่พอเริ่มมีเนี่ยพอคุณกลับมาดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นเนี่ยจะช่วยป้องกันให้คุณหน้าแก่ช้าลงได้เท่านั้นเองไม่ได้บอกว่า มีแล้วหน้าแก่แล้วทำอะไรไม่ได้ทำได้อย่าเพิ่งตกใจไปเรามาข้อสุดท้ายกันข้อสุดท้ายจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากก็คือการที่คุณเริ่มมีเหนียงแก้มเริ่มหย่อนหย่อนละเริ่มมีเหนียงหันข้างดูเริ่มมีเหนียงละเวลาถ่ายรูปก็จะเห็นเนาะเพราะว่าอะไรเพราะปกติหน้าคนเราจะเป็นรูปตัว V อยู่แล้วยกเว้นคนที่หน้ามีรูปร่างกลมหรือหน้าอ้วนๆตั้งแต่เกิดมาเลยนะแต่ส่วนใหญ่อะหน้าเราจะเป็นรูปตัว V ดังนั้นเวลาที่คนมีแก้มหย่อนหย่อนลงมาหรือว่าเริ่มมีเหนียงเนี่ยแสดงว่าเป็นหนึ่งสัญญาณเหมือนกันที่คุณเนี่ยเริ่มมีอาการหน้าแก่แล้วดังนั้น ง่ายๆ ทริคในการที่จะให้วันนี้ลดหน้าแก่วันนี้ก็คือ ฟังดีๆนะ ให้คุณป้องกันไว้ก่อนที่จะไปรักษา7สัญญาณที่หมอเฟิร์นบอกไปถ้าเริ่มมีเกิน3ข้อเนี่ยให้ระวังให้ป้องกันกลับมาดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นด่วนเพราะเมื่อไหร่ที่คุณต้องไปรักษานะแสดงว่าหน้าคุณเป็นยังไงหน้าคุณแก่ไปแล้วแล้วมันอาจจะช้าไปการที่คุณต้องไปรักษาแล้วฟื้นฟูให้กลับมาสภาพปกติแน่นอนมันยากกว่าการที่คุณป้องกันในวันนี้ก่อนที่คุณจะหน้าแก่ก่อนที่คุณจะเหี่ยวก่อนที่จะมีตีนกาถ้าคุณมี7สัญญาณนี้ให้ป้องกัน เพราะการรักษาเป็นการทำแค่เพียงชั่วคราวการรักษาอย่างเช่นอะไรบ้างคุณไปเติมฟิลเลอร์ใต้ตาบ้างใต้ร่องแก้มบ้างคุณไปเติมโบท็อกซ์เพื่อลดริ้วรอยบ้างทุก6เดือนไปทำหน้าใสอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นแค่ชั่วคราวหรือคุณไปทำหน้าเรียวอย่างเงี้ยสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณยังไปใช้ชีวิตแบบเดิม กินอาหารแบบเดิมกินอาหารอ้วนๆกินอาหารไม่มีประโยชน์กินอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือว่านอนน้อยยังเครียดกังวลดื่มแอลกอฮอล์ไม่ออกกำลังกายพวกเนี้ยสาเหตุทั้งหลายที่ทำให้คุณหน้าแก่เนี่ยถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิมนะ คุณก็จะกลับไปวงจรเดิมๆแล้วก็ต้องเข้าคลินิกไปฉีดนั่นทำนี่เหมือนเดิมดังนั้น เมื่อไหร่ที่มีสัญญาณ7ข้อที่บอกไปเนี่ยให้รีบป้องกันทันทีโดยการทำยังไงบ้างทริควันนี้สั้นๆง่ายๆให้ทำได้ทันทีก็คือ หลีกเลี่ยงปัจจัยที่กระตุ้นให้คุณหน้าแก่หลักๆเลยนะก็คือแสงแดดเพราะในแสงแดดมี UVA และ UVB ที่ทำให้คุณหน้าแก่ที่ทำให้คุณเป็นริ้วรอยมาไวแดดที่อันตรายที่สุดเลยนะก็คือแดดในช่วง 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2แต่จริงๆสมัยเนี้ยโอ้โหหลัง 8 โมงก็ร้อนละดังนั้นถ้าคุณจะออกจากบ้านหรือจำเป็นจริงๆนะ ให้ทาครีมกันแดดก่อน 15 นาทีแล้วก็ ใส่หมวกปีกกว้างๆหรือว่ากางร่มก็ได้เพราะการกันแดดเนี่ยไม่ได้กันได้ 100% นะ การกันแดดที่ได้ผลคือทาครีมด้วยแล้วก็ถือร่มไปด้วยเพราะร่มเนี่ยแทบจะกันได้ 90% บวกๆเลยการ รังสี UV เนี่ยได้เยอะมากๆซึ่ง เป็นเหตุที่ทำให้คนหน้าแก่เยอะมากๆดังนั้นให้ก่อนออกบ้านให้กางร่มหรือใส่หมวกทาครีมกันแดดด้วย ก็จะช่วยได้ ทิปข้อถัดไปก็คือพักผ่อนให้เพียงพอเพียงพอในที่นี้คือวันหนึ่งอ่ะควรนอนมากกว่า 7 ชั่วโมงแต่ไม่ได้ให้นอนเป็น 10 ชั่วโมงนะก็คือให้ในระยะเวลาที่เหมาะสมของแต่ละคนเนาะแต่ในบางคนถ้าคุณป่วยหรือทำงานหนักมาจริงๆแล้วไม่ได้นอนติดต่อกันบางคนอาจจะนอนถึง 10 ชั่วโมงก็เป็นได้แล้วแต่ความต้องการของร่างกายในแต่ละวันในแต่ละบทบาทในแต่ละหน้าที่ของคุณแต่ส่วนใหญ่แล้ววันหนึ่งเนี่ยควรนอนมากกว่า 7 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเพื่ออะไรการนอนหลับก็เหมือนการได้ฟื้นฟูเหมือนคุณเอารถที่ เสื่อมสภาพหรือว่ารถที่พังไปเข้าอู่การนอนหลับก็เหมือนกันก็เหมือนคุณเอาร่างกายเข้าอู่เพื่อให้ร่างกายเนี่ยซ่อมแซมตัวเองจากภายใน ง่ายมากๆโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมก็แค่นอนแค่ต้องมีเวลานอนแค่นั้นจริงๆข้อถัดไปอันนี้พอเราหลีกเลี่ยงแสงแดดละเรานอนเพียงพอละอีกปัจจัยหนึ่งก็คือการทาครีมคุณสังเกตสิถ้าคุณมีเพื่อนนะใครที่ดูรักสวยรักงามหน่อยแล้วทาครีมตั้งแต่เด็กๆผิวเขาจะดีอ่ะอันนี้ก็เป็นทริคหนึ่งของหมอเฟิร์นเหมือนกันเพราะหมอเฟิร์นเนี่ย คุณแม่บอกให้ทาครีมตั้งแต่เด็กๆผิวก็เลยชุ่มชื้นแล้วเราก็อาจจะมีข้อได้เปรียบที่อาจจะดูผิวดีกว่าเพื่อนนิดนึงแต่ถ้าคุณมีลูกมีหลานต้องให้ทาครีมตั้งแต่เด็กๆที่สูตรอ่อนโยนเนาะส่วนใครที่ตอนเด็กไม่ได้ทาไม่ทันแล้วหมอเฟิร์นตอนนี้ก็ทัน ยังดีกว่าคุณปล่อยไว้จนหน้าแก่ไว ยังไงเริ่มต้นวันนี้ไม่มีคำว่าสายตอนนี้รู้แล้วก็กลับมาทาครีมได้ครีมก็ trick ง่ายๆเลือกครีมที่อ่อนโยนบอบบางไม่ใส่น้ำหอมไม่ใส่พาราเบนไม่แต่งอะไรเยอะแยะเอาที่แบบว่าให้ทาแล้วผิวชุ่มชื้นแล้วก็ไม่หนักหน้า ถ้าที่หมอเฟิร์นใช้อยู่แอบบอกก็ได้เป็นของยี่ห้อเซราวีสามารถไปซื้อตามที่ร้านค้าชั้นนำได้เลยแล้วก็มี อีกบางตัวแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปสั้นบอกเนาะว่าสำหรับใครที่อยากลดรอยดำจุดแก่มีฝ้ากระใช้ครีมตัวไหนดีเดี๋ยวหมอเฟิร์นทำคลิปสั้นบอกแต่ว่าเดี๋ยวมันจะยาวไงเอาสั้นๆก่อนก็คือครีมอะไรก็ได้ที่ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนที่ได้รับการทดสอบว่าผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้กับเด็กก็ใช้ได้แบบนี้โอเคปลอดภัยก็ใช้ได้ทาเยอะๆโดยเฉพาะช่วงก่อนนอน เอาให้ชุ่มชื้นเลยเพราะตอนนอนเนี่ย คุณนอนไปอย่างต่ำก็5ชั่วโมงแล้วอะแล้วยิ่งไปนอนห้องแอร์อีกอะแอร์ยิ่งทำให้ผิวแห้งอีกอะแล้วถ้าทาครีมไม่ถึงตื่นมาหน้าแห้งอีกแต่งเครื่องสำอางไม่ติดอีกอะหน้าแก่อีกไปโดนแสงแดดก็เป็นฝ้าเป็นกระง่ายอีกดังนั้นครีมเนี่ยสำคัญมาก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 ก็ไก่ล้านตัวเลยอะถ้าคิดอะไรไม่ออกจำอะไรไม่ได้ทาครีมก่อนนอนให้ถึงจำไว้นะทาครีมก่อนนอนให้ถึงโอเค ที่ข้อถัดไปไปข้อถัดไปก่อนข้อถัดไปก็คือการรับประทานอาหารที่ให้โปรตีนสูงๆโปรตีนในที่นี้ขีดเส้นใต้ว่าถ้าอยากชะลอวัยนะให้รับประทานโปรตีนที่มาจากพืชจากหลากหลายแหล่งอย่างหมอเฟิร์นก็อาจจะดื่มนมถั่วเหลืองนมพิทาจิโอนมอัลมอนด์เงี้ยสลับกันไปหรือคุณจะกินเป็นถั่วธัญพืชสดๆแบบนี้ก็ได้ที่อบแห้งก็ได้แล้วถ้าจะเลือกโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ขีดเส้นใต้อีกก็คือให้เลือกโปรตีนที่มีไขมันต่ำอย่างเช่นเนื้อปลาเนื้อไก่อย่างเงี้ยถ้าหมู3ชั้นสันคอคือกินได้นะแต่นานๆทีแต่จะไม่แนะนำให้ทานบ่อยๆหรือถ้าคุณต้องกินเนื้อสัตว์จริงๆอ่ะให้เลือกที่เขาไม่ใช้ฮอร์โมนไม่ฉีดสารเร่งเนื้อแดงเนาะเพราะว่าการทานเนื้อสัตว์อ่ะ ร่างกายอักเสบง่ายแล้วหนึ่งแล้วถ้ามีพวกสารเคมีจากสารเร่งเนื้อแดงจากฮอร์โมนอะไรพวกเนี้ยโอ้โหยิ่งทำให้อักเสบแล้วสองดังนั้นถ้าปลอดภัยจริงๆ เลือกดีๆแล้วก็ทานจากพืชก็ได้ส่วนพืชข้อควรแนะนำนะถ้าคุณจะซื้อจากพืชหรือคุณเป็นมังสวิรัติวีแกนให้คุณเลือกที่เป็น non GMO หรือที่ไม่ตัดแต่งพันธุกรรมหรือเรียกอย่างที่หมอเฟิร์นดื่มเนาะนมถั่วเหลืองก็เอาที่เขาเขียนว่าเป็นออร์แกนิกแบบนี้เพราะคุณทานบ่อยทานทุกวัน แน่นอนคุณทานอะไร1ครั้ง2ครั้งไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าคุณทานติดต่อกันทานบ่อยๆมันก็สะสมแล้วอาจจะเกิดโรคร้ายแอบแฝงได้ในอนาคตดังนั้นเวลาจะเลือกอะไรให้เลือกให้ดีตั้งแต่ต้นอย่ามักง่ายกับสิ่งใดก็ตามที่เราเอาเข้าปากเอาเข้าร่างกายเนาะ ทริคง่ายๆต่อไปถ้าคุณนอนได้นอนพอดื่มน้ำบ่อยทาครีมชุ่มชื้น ทั้งหมดเนี่ยพอตอนนอนเดี๋ยวร่างกายก็ไปพอมีโปรตีนถึงก็จะไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้เองแล้วคุณก็จะตื่นมาก็กลับมาหน้าเด็กอีกครั้งไงอย่างหมอเฟิร์นตื่นมาแล้วก็โอ้โหรู้สึกดีมากเลยทาครีมถึงแล้วหน้ามันเต่งตึงไงเวลาไปส่องกระจกแล้วก็รู้สึกว่าเราโดนลดอายุขึ้นทุกวันเลยอะคืออยากให้คุณได้ feel แบบเนี้ยคือหมอเฟิร์นได้ทุกวันเลยคือเห็นตัวเองแล้วแบบหน้าเด็กลงทุกวันเลยทั้งที่เราจะ30อายุเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่าหน้าเราย้อนวัยไปเรื่อยๆเลยเนาะ เท่านี้คุณก็จะดูหน้าเด็กกว่าเพื่อนในวัยเดียวกันละส่วนใครนะที่สนใจที่ชอบให้หมอเฟิร์นมาให้ความรู้แบบนี้แล้วอยากได้เคล็ดลับข้ออื่นๆเพิ่มหมอเฟิร์นเขียนไว้ในหนังสือเหมือนกันเป็น21เคล็ดลับอยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้นก็คือเป็นการเน้นเลยนะว่าทำยังไงให้หน้าเด็กเพราะเป็น21เคล็ดลับที่หมอเฟิร์นทำมาแล้วทุกข้อ ทำแบบสม่ำเสมอทำแบบจริงจังด้วย ถ้าคุณอยากหน้าเด็กจริงจังคุณจำเป็นที่จะต้องมีความรู้พื้นฐานพวกนี้ และถ้าอยากหน้าเด็กด้วยแข็งแรงอายุยืนอยู่กับลูกหลานไปนานๆ ให้ไปฟังในหนังสือเสียงวิชามารหน้าเด็ก วันนี้จัดแพ็คคู่ให้เลยราคาพิเศษ วันสุดท้ายละต่อไปจะไม่ได้ราคานี้อีกแล้วไลฟ์เนี่ยจะเป็นไลฟ์สุดท้ายที่ให้ราคาพิเศษสำหรับแพ็คคู่หน้าเด็กเนาะก็คือ หนังสือเสียงวิชามารหน้าเด็กแล้วอีบุ๊กหน้าเด็กปกติ 2 อย่างเนี่ยรวมกัน 4,285 บาท แต่ถ้าวันนี้วันสุดท้ายหมอเฟิร์นให้พิเศษแพ็คคู่ 1,990 บาท 5 ท่านแรกเท่านั้น วันอื่นไม่มีแล้วนะราคาเนี้ย วันอื่นก็คือขออนุญาตเป็น 2,222 บาท ไม่มีแพ็คคู่แบบนี้แล้วใครสนใจให้ CF หน้าเด็กได้เลย เดี๋ยวมีทีมงานคนสวยส่งข้อมูลรายละเอียดให้คุณสามารถเข้ากลุ่มปิด Facebook ไปเรียนได้เลยทันทีก็คือไปฟังเนาะแล้วก็สามารถอ่านหนังสืออีบุ๊กแบบนี้ได้เลยทันที สนใจ CF หน้าเด็กได้เลย ต่อไปเป็นสรุปคีย์สั้นๆเนาะที่เราพูดกันไปวันนี้ เราจะไม่พูด7สัญญาณมากมาย ใครตามไม่ทันก็กลับไปย้อนฟังได้คีย์สั้นๆที่หมอเฟิร์นจะสรุปให้คุณเลยนะ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณส่องกระจกแล้วเริ่มมีสัญญาณที่หมอเฟิร์นว่าไป7อย่างเนี่ยให้คุณรีบป้องกันย้ำนะว่าต้องรีบป้องกัน เพราะถ้าคุณหน้าแก่จริงๆแล้วต้องไปหาทางรักษาเนี่ยมันเป็นการทำแค่ชั่วคราว แล้วคุณก็หน้าแก่ไปแล้วด้วยการกลับมาฟื้นฟูเหมือนเดิมอ่ะยากมากๆที่จะฟื้นฟูกลับมาหน้าเด็กอ่ะดังนั้นถ้ามีสัญญาณให้รีบป้องกันโดยวิธีต่างๆที่บอกไปเนาะทานโปรตีนนอนหลับดื่มน้ำ อะไรนะทาครีมป้องกันแสงแดด ตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในจุดไหน ความแก่คุณป้องกันได้ ตอนนี้คุณอาจจะแก่ในระดับอายุ 50 แต่ถ้าคุณป้องกันตอนนี้คุณก็จะชะลอให้แก่ช้าลงในวัย 60 แต่ถ้าคุณไม่ป้องกันเลยอ่ะคุณก็จะแก่เกินวัยอยากจาก 50 อาจจะดูเหมือน 60 ก็ได้ ดังนั้น เริ่มวันนี้ เพราะวันนี้ดีที่สุด วันนี้ก็ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงสำหรับใครที่อยากรู้เคล็ดลับเพิ่มก็ CF หน้าเด็กได้เลย แล้วก็ใครที่อาจจะอยากรู้ข้อมูลเคล็ดลับข้ออื่นหรือมีคำถามถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยแล้วหมอเฟิร์นจะมาไลฟ์สอนบ่อยๆเนาะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังกันน่ารักทุกคนเลย ขอบคุณคนที่มาฟังทั้งปัจจุบันแล้วก็ย้อนหลังวันนี้ก็สวัสดีค่ะ รักทุกคน